สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องนอกบ้าน ช่องสาระความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยว ใน EP นี้เราจะมาทำความรู้จักกับที่มาของคำว่าเชงเก้น ซึ่งเป็นชื่อที่คุ้นเคยสำหรับผู้ที่สนใจการเดินทางในทวีปยุโรป ครอบคลุมทั้งมุมมองทางประวัติศาสตร์ การพัฒนาของข้อตกลงนี้ และประโยชน์ด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะสำหรับนักเดินทางจากประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ คำว่าเชงเก้นมีที่มาจากชื่อหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเชงเก้น ในประเทศลักเซมเบิร์ก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณจุดบรรจบของพรมแดน ระหว่างลักเซมเบิร์ก ฝรั่งเศส และเยอรมนี หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโมเซล ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านภูมิภาคยุโรปกลาง ในปีค.ศ. 1985 ตัวแทนจาก 5 ประเทศยุโรป ได้แก่ เบลเยียม ฝรั่งเศส เยอรมนี ลักเซมเบิร์ก และเนเธอร์แลนด์ ได้ลงนามในข้อตกลงเชงเก้นครั้งแรก บนเรือที่ลอยล่องอยู่บนแม่น้ำโมเซล ใกล้หมู่บ้านนี้ การเลือกสถานที่ดังกล่าวไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการสะท้อนถึงสัญลักษณ์ของการรวมตัวกันของชาติยุโรป โดยมุ่งหวังที่จะลดอุปสรรคด้านพรมแดน และส่งเสริมความเป็นเอกภาพหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ข้อตกลงเชงเก้นในระยะแรก มุ่งเน้นการยกเลิกการตรวจสอบคนเข้าเมือง ที่พรมแดนภายในกลุ่มประเทศสมาชิก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจและการเมืองในยุโรป ที่เริ่มต้นจากสนธิสัญญาโรมในปีค.ศ. 1957 หลังจากการลงนามครั้งแรก ข้อตกลงเชงเก้นได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมในปีค.ศ. 1990 ผ่านอนุสัญญาเชงเก้น ซึ่งกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับการยกเลิกการตรวจสอบพรมแดน การประสานงานด้านตำรวจ และระบบข้อมูลร่วมกัน ข้อตกลงนี้เริ่มบังคับใช้อย่างเป็นทางการในปีค.ศ. 1995 กับ 7 ประเทศแรก และได้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องตามการรวมกลุ่มของสหภาพยุโรป ในช่วงทศวรรษที่ 2000 พื้นที่เชงเก้นได้ขยายไปยังประเทศในยุโรปตะวันออก เช่น โปแลนด์ ฮังการี และสโลวีเนีย หลังจากการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน และการสิ้นสุดของสงครามเย็น ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยุโรปมุ่งสู่การรวมตัวทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างแท้จริง ปัจจุบันพื้นที่เชงเก้นครอบคลุม 29 ประเทศ รวมถึงประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปส่วนใหญ่ และบางประเทศนอกสหภาพยุโรป เช่น นอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์ และไอซ์แลนด์ การขยายตัวล่าสุดเกิดขึ้นในปี 2025 เมื่อโรมาเนียและบัลแกเรียเข้าร่วมอย่างเต็มรูปแบบ โดยยกเลิกการตรวจสอบที่พรมแดนทางบก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ยกเลิกการตรวจสอบทางอากาศและทางทะเลในปี 2024 การพัฒนานี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความสำเร็จทางประวัติศาสตร์ในการสร้างพื้นที่เสรีภาพ ความมั่นคง และความยุติธรรมในยุโรป แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการรับมือกับความท้าทายสมัยใหม่ เช่น การย้ายถิ่นฐาน และความมั่นคงทางชายแดน จากมุมมองด้านการท่องเที่ยว ข้อตกลงเชงเก้นได้ปฏิวัติรูปแบบการเดินทางในทวีปยุโรป โดยอนุญาตให้พลเมืองของประเทศสมาชิก และผู้ถือวีซ่าเชงเก้น สามารถเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนภายในพื้นที่ได้อย่างเสรี โดยไม่ต้องผ่านการตรวจสอบคนเข้าเมืองที่จุดผ่านแดน ซึ่งครอบคลุมระยะทางกว่า 4 ล้านตารางกิโลเมตร และประชากรประมาณ 400 ล้านคน สำหรับนักท่องเที่ยว นี่หมายถึงความสะดวกสบายในการวางแผนการเดินทาง เช่น การนั่งรถไฟจากปารีสไปยังเบอร์ลิน หรือจากมิลานไปยังเวียนนา โดยไม่ต้องหยุดตรวจพาสปอร์ต ส่งผลให้การท่องเที่ยวในยุโรปเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการท่องเที่ยวแบบหลายประเทศในทริปเดียว ซึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวของภูมิภาคให้มีมูลค่าหลายพันล้านยูโรต่อปี นอกจากนี้ พื้นที่เชงเก้นยังส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการเรียนรู้ โดยนักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสความหลากหลายทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม เช่น การเยี่ยมชมปราสาทในเยอรมนี ชายหาดในสเปน หรือพิพิธภัณฑ์ในอิตาลีได้อย่างต่อเนื่องและราบรื่น สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย ซึ่งไม่ได้รับการยกเว้นวีซ่าเชงเก้น การเข้าใจข้อกำหนดเป็นสิ่งสำคัญ วีซ่าเชงเก้นอนุญาตให้พำนักในพื้นที่เชงเก้นได้สูงสุด 90 วัน โดยสามารถยื่นคำร้องผ่านสถานทูต หรือสถานกงสุลของประเทศสมาชิกที่เป็นจุดหมายหลักของการเดินทาง เอกสารที่จำเป็นได้แก่ พาสปอร์ต ที่มีอายุเหลืออย่างน้อย 6 เดือน หลักฐานการเงิน ประกันการเดินทาง และแผนการเดินทางที่ชัดเจน แนะนำให้ยื่นคำร้องล่วงหน้าอย่างน้อย 15 วัน แต่ไม่เกิน 6 เดือนก่อนวันเดินทาง เพื่อหลีกเลี่ยงความล่าช้า นอกจากนี้ ในปี 2025 นักท่องเที่ยวจากประเทศนอกสหภาพยุโรป อาจต้องลงทะเบียนผ่านระบบ ETIAS หรือ European Travel Information and Authorization System ซึ่งเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นก่อนการเดินทาง การเตรียมตัวอย่างรอบคอบ จะช่วยให้ท่านเพลิดเพลินกับการท่องเที่ยวในพื้นที่เชงเก้นได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอุปสรรคด้านเอกสาร สรุปแล้วคำว่าเชงเก้นไม่เพียงแต่เป็นชื่อของหมู่บ้านเล็กๆ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการรวมตัวทางประวัติศาสตร์ และความสะดวกสบายด้านการท่องเที่ยวในยุโรป หากท่านสนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีประสบการณ์การใช้วีซ่าเชงเก้น สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่าง และถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจแบบนี้ต่อไป ขอบคุณค่ะ